วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว พลิกแฟ้มคดีดัง ศึกมรดกเลือด ชายชีวินลิขิต ซ้อสี่จ้างฆ่าเจ๊หง เศรษฐีพันล้านเมืองชุมแพ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 12 ปีที่แล้ว ได้มีคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญเกิดขึ้น โดยมาที่โจษจันของชาวชุมแพจังหวัดขอนแก่น ว่าเป็นการฆ่าชิงมรดกพันล้าน ของตระกูลคนรวยและกว้างขวางมากที่สุดคนหนึ่งในพื้นที่ภาคอีสาน โดยเหตุการณ์ดังกล่าว เริ่มต้นเมื่อวันที่ 1 มีนาคม ปี 2552 มีมือปืนกลุ่มหนึ่ง ได้ลงมือบุกยิง นางอรัญญาเหลืองแสงธรรมหรือเจ๊หง ภรรยาคนที่สองของนายชีวิน เสี่ยพันล้านเมืองชุมแพ อย่างโหดเหี้ยมจนเสียชีวิต สำหรับมูลเหตุคดีนี้คาดว่ามาจากเรื่องมรดกที่มีมากมายมหาศาลของนายชีวิน ชายชีวินลิขิต เสี่ยนักธุรกิจระดับพันล้าน ที่ได้หย่าร้างกับภรรยาที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมด 5 คน ประวัติความเป็นมาของเสี่ยชีวินนั้น ก่อนที่จะร่ำรวยมีทรัพย์สินหลักพันล้าน เขาเริ่มต้นทำธุรกิจระดับภูธรมาก่อน โดยเป็นลูกพ่อค้าเชื้อสายจีน เป็นเจ้าของโรงเลื่อยโรงน้ำแข็งในอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น เขาเริ่มอาชีพเป็นเซลล์แคตตาล็อกขายทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า และต่อมา ได้รับช่วงต่อจากผู้เป็นพ่อ เขาขยายความมั่งคั่งด้วยการทำธุรกิจโรงแรมและซื้อขายที่ดิน ก่อนจะเปลี่ยนอาชีพ มารับรถอีซูซุจากบริษัทโคยูฮะดีลเลอร์รายใหญ่ของจังหวัดขอนแก่น และสามารถสร้างยอดขายให้เป็นที่ยอมรับของบริษัท จากนั้นทำธุรกิจดีลเลอร์รถยนต์ในนามชีวินอีซูซุชุมแพ จนกลายเป็นคหบดีชั้นนำของจังหวัดขอนแก่น ก่อนจะขยายธุรกิจมายังกรุงเทพมหานคร ซึ่งธุรกิจสำคัญคือสถานอาบอบนวดชื่อดัง อย่างชองเอลิเซ่ นอกจากนี้เขายังเคยดำรงตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรีเมืองชุมแพมาหลายสมัย และได้มีการต่อยอดในธุรกิจจนประสบความสำเร็จเป็นเสี่ยพันล้าน นอกจากนี้ เสี่ยชีวิน ใช้วิธีการจ้างภรรยาที่เป็นเด็กและเพิ่งเรียนจบมาใหม่ๆโดยมีหลักเกณฑ์การทำงาน โดยให้ภรรยาทำทุกอย่าง โดยมีค่าตอบแทนให้เดือนละ 30,000 บาท ไม่รวมสิ่งของสะดวกสบายอื่นๆและหากมีลูกด้วยกันจะรับผิดชอบลูกและแบ่งมรดกให้ จนกระทั่งปี 2548 เสี่ยชีวินถูกลอบยิงโดยมือปืนปริศนา ขณะนั่งรถเก๋งเซฟิโลกลับบ้านพักย่านทาวน์อินทาวน์ โดยมีนางสาวเขมิกาใจจะดี เลขานุการส่วนตัว และเป็นภรรยาคนที่ 6 หรือซ้อเล็กของตระกูลเป็นคนขับรถ เขาต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บนานถึง 1 ปี แนวทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ พบเงื่อนปมสำคัญในการก่อเหตุ คือความไม่พอใจของคนใกล้ชิดของเสี่ยชีวิน ที่เคยกุมอำนาจบริหารอาบอบนวดชื่อดัง แต่โดนเสี่ยชีวินยึดคืนเพราะไม่ไว้เนื้อเชื่อใจในการบริหาร รวมถึงเสี่ยชีวินทราบระแคะระคายว่า คนใกล้ชิดดังกล่าวแอบไปมีความสัมพันธ์ลับกับนายตำรวจระดับรองผู้กำกับคนหนึ่ง และอีกสาเหตุอาจจะมาจากปมมรดกพันล้าน ที่ตัวเองก่อร่างสร้างไว้ให้กับลูกหลานมากมาย และด้วยความที่มีภรรยามีลูกหลายคน ซึ่งอาจจะเป็นมูลเหตุให้เกิดการแย่งชิงมรดกกันขึ้น ด้วยเหตุนี้เสี่ยชีวิน จึงเริ่มวางแผนอนาคตของคนในตระกูล เพราะเจ้าตัวมีภรรยาถึง6คนและลูกอีก8คน จึงเป็นที่มาของพินัยกรรมสำคัญของตระกูลชายชีวินลิขิต โดยเขามีจุดมุ่งหมาย ที่จะส่งต่อมรดกนับพันล้านให้อยู่ยืนยงยาวนานที่สุด และเป็นประโยชน์ที่สุดกับคนในตระกูล ให้สมกับที่เขาได้สร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง โดยเฉพาะธุรกิจมูลค่ามหาศาลที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งเสี่ยชีวิน มีจุดประสงค์ให้พินัยกรรมนี้สร้างความรักความกลมเกลียวของคนในตระกูลให้เป็นหนึ่งเดียว เพราะหลังเหตุการณ์ถูกมือปืนลอบยิง ข้าบดีใหญ่มองว่า เขาไม่ต้องการให้เหตุการณ์ซ้ำรอยกับตระกูลดังอื่นๆที่ลูกหลานฆ่ากันด้วยพิษมรดก จึงตัดสินใจแก้พินัยกรรมเสียใหม่ แต่ปรากฏว่าเสี่ยชีวินที่รอดพ้นคมกระสุนมาได้ กลับเสียชีวิตด้วยสาเหตุจากการติดเชื้อในกระแสเลือด ในปี 2549 ภายหลังการเสียชีวิต ทนายความได้เปิดพินัยกรรมที่ทำให้คนในครอบครัวต้องอึ้ง เพราะเขาได้ตั้งเงื่อนไขว่า ทรัพย์สินหลายพันล้านบาทที่มีอยู่ ให้ทายาทถือครองมรดกร่วมกัน จนกว่าจะครบ100 ปี นับจากวันที่เขาเสียชีวิต จึงจะสามารถแบ่งให้กับทายาทตระกูลชายชีวินลิขิตได้ โดยให้ใช้เงินดอกผลจากกองมรดกหรือระบบกงสีนั่นเอง เรียกได้ว่าต่อให้เมียและลูกตายหมดแล้ว ก็ไม่มีสิทธิ์แบ่งมรดก ต้องรอไปถึงรุ่นหลาน เพื่อป้องกันการแย่งชิงสมบัติกันนั่นเอง โดยให้บุตรต่างมารดากัน ร่วมกันจัดการมรดก โดยมีนายนาวินลูกคนโตที่เกิดจากนางพะเยาหรือซ้อใหญ่ พร้อมน้องต่างมารดา คือนางการดาและนายเนวิน ลูกของนางอรัญญาหรือซ้อสงหรือเจ๊หง ผู้จัดการมรดกร่วมกัน แต่อย่างไรก็ตาม กลับมีสมาชิกของตระกูลบางคน ถูกเสี่ยชีวินตัดชื่อออกจากกองมรดก นำไปสู่การฟ้องร้องกันเองในตระกูล เพราะบางคนมองว่า ตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการจัดสรรมรดกหลายพันล้าน จึงฟ้องร้องเรียกทรัพย์สิน จนบานปลายไปฟ้องร้องให้ถอนผู้จัดการกองมรดกทั้ง3คน อันเนื่องมาจากจัดการมรดกไม่เป็นไปตามพินัยกรรม และกลายเป็นต้นเหตุปมมรดกเลือดในเวลาต่อมา กระทั่งวันที่ 1 มีนาคม ปี 2552 คนร้ายได้บุกยิงนางอรัญญา ภรรยาคนที่สองของเสี่ยชีวิน และเสียชีวิตขณะเดินออกจากร้านเสริมสวย ตรงข้ามโรงเรียนหนองขามวิทยาคาร บ้านหนองขาม เขตเทศบาลเมืองชุมแพ ต่อมาวันที่ 19 มิถุนายน ปี 2553 คนร้ายดักซุ่มยิงนายนาวิน ผู้ร่วมจัดการมรดก ขณะเดินทางไปร่วมงานแต่งงาน แต่ครั้งนั้นโชคดีที่รอดมาได้ และวันที่ 11 ตุลาคม ปี 2553 บ้านพักของนายนาวิน ที่ริมบึงแก่นนครขอนแก่น ก็ถูกคนร้ายปาระเบิด และรัว M16 เข้าใส่ แต่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ เนื่องจากไม่มีคนอยู่บ้าน ต่อมาตำรวจภูธรสืบสวนภาค 4 จับนายมังกรวงศาลหรือกรด มือยิงเจ๊หงได้ ก่อนจะขยายผล จับนายอุทาน นายไตร นายฤทธิรงค์และนายสมบูรณ์ จากการสอบสวนผู้ร่วมกระบวนการทั้งหมด มีพยานบุคคลและพยานหลักฐาน เชื่อมโยงไปถึงนางธนพรสุภลักษณ์หรือครูแจ๋ว ภรรยาคนที่ 4 หรือซ้อสี่ของนายชีวิน ซึ่งเป็นผู้จ้างวาน และกิติยาหรือเจ๊อ้วน คนสนิทของซ้อสี่ที่เป็นคนประสานกับทีมงานทั้งหมด พนักงานสอบสวนได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับนางธนพรและกิติยา ก่อนที่ทั้งสองจะติดต่อขอเข้ามอบตัวเพื่อต่อสู้คดีดังกล่าว พร้อมกับให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา จนกระทั่งวันที่ 25 กันยายน ปี 2555 ศาลจังหวัดเลย พิพากษาคนร้ายดักซุ่มยิงนายนาวิน ที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ตัดสินจำคุกตลอดชีวิตจำเลยทั้ง 5 คน ประกอบด้วยนายไตรต่อพันธ์ นายสมบูรณ์แสงประดับ นายอภิรมย์รามสิริ นางสาวกิติยา และนางธนพร ก่อนที่ทั้งสองจะได้รับการประกันตัวไป ในเดือนถัดมาศาลจังหวัดขอนแก่น พิพากษาคดียิงนางอรัญญาเหลืองแสงธรรมหรือเจ๊หง โดยศาลตัดสินประหารชีวิตจำเลยทั้งหมด แต่ในกลุ่มมือปืนและผู้จ้างวานให้การเป็นประโยชน์ จึงลดโทษให้เหลือจำคุกตลอดชีวิต ขณะที่นางธนพรหรือซอสีผู้จ้างวาน และนางกิติยาผู้ประสานงานคงประหารชีวิต แต่จำเลยทุกคนยื่นอุทธรณ์สู้คดีใน2คดีนี้ นางธนพร นางกิติยา และนายไตรผู้รับงาน ต่างได้รับการประกันตัวสู้คดีศาลอุทธรณ์ต่อมาปี 2557 ศาลอุทธรณ์พิพากษาคดี แต่จำเลยที่ได้ประกันตัวทั้ง3คนได้หลบหนีไป ไม่มาฟังคำพิพากษา ในคดียิงนางอรัญญาเหลืองแสงธรรมหรือเจ๊หง ศาลอุทธรณ์พิพากษาจำเลยคนอื่นๆตามศาลชั้นต้น แต่ยกฟ้องนางธนพรและนางกิติยาคนสนิท โดยศาลให้เหตุผลว่ามีเพียงคำซักทอดถึงจำเลย2คนนี้ แต่ไม่มีหลักฐานอย่างอื่น จึงยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้แก่จำเลยทั้งสอง ขณะที่คดียิงนายนาวินที่อำเภอวังสะพุงศาลได้ยกฟ้องนางธนพลและนางกิติยาด้วยเหตุผลเดียวกัน แต่ท้ายคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ระบุเอาไว้ว่า จำเลยที่ยกฟ้องต้องถูกขังไว้จนกว่าจะมีคำพิพากษาของศาลฎีกา แต่ผู้ต้องหาทั้งสามยังคงหลบหนี จนกระทั่งนายไตรต่อพันธ์ถูกจับตัวได้ หลังหลบหนีคดีได้หลายปี วันที่ 7 มิถุนายน ปี 2559 ศาลฎีกาที่ตัดสินคดียิงนางอรัญญาเหลืองแสงธรรม โดยศาลพิพากษายกฟ้องนางกิติยาและนางธนพรตามศาลอุทธรณ์ ส่วนทีมสังหารคนอื่นๆพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต และจำเลยที่ 3 คือนายไตรต่อพันธ์ ได้ลดโทษจากจำคุกตลอดชีวิตเป็นจำคุกรวม 34 ปี 4 เดือน ไม่น่าเชื่อว่าพินัยกรรมของเสี่ยชีวินคหบดีคนดังแห่งเมืองชุมแพ ที่หวังให้คนในตระกูลเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่กลับไม่คาดคิดว่าผ่านไปแค่ไม่กี่ปีหลังจากที่เขาเสียชีวิต พินัยกรรมอายุ100 ปีที่เขาทำไว้นั้น ทรัพย์สมบัติจำนวนมหาศาลที่เขาตั้งใจให้ออกดอกออกผลไปอีกนานแสนนาน โดยเลี้ยงดูลูกหลานเหลนในตระกูลไปอีกอย่างน้อย100 ปี แต่หารู้ไหมว่าพินัยกรรมที่เขาตั้งใจทำเอาไว้เพื่อลูกๆหลานๆกลับกลายเป็นมรดกเลือด และปมความขัดแย้งมากมาย จนคนในตระกูลต้องฆ่ากันเอง ถึงขั้นต้องเสียเลือดเนื้อและฟ้องร้องกันไม่รู้จบ พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไป สำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ